ไหนครับ
ปทุมธานีค่ะ
อยู่จังหวัดปทุมธานี อาการเป็นยังไงบ้าง
อาการมันเหมือนไฟช็อตนะคะทั้งฝ่ามือแล้วก็ฝ่าเท้าแล้วก็ในท้องเนี่ยก็ยิบยิบหนักไปทั้งตัวหมดทั้งตัวทั้งหลังทั้ง มันเป็นกระดูกสันคอปิ้นทับเส้นประสาทอาจารย์แต่ที่อาการมันผิดปกติมันมันมากกว่าที่เป็นกระดูกทับเส้นประสาทนะคะอาจารย์ตัวเติมแข็งไปหมดเลยอะค่ะ
เป็นมานานหรือยัง
ที่เป็นอาการอย่างนี้มาหนูเป็นมาตั้งแต่หนูไปผ่าตัดนิ่วในถุงน้ำดีเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ประมาณเดือนแล้วค่ะอาจารย์
ครับผมอ่าฮะ แล้วตอนนี้ยังมีอาการอยู่ไหมที่คุยเนี่ยมีอาการอยู่ไหม
เป็นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะอาจารย์
โอ้โห หนักเลยเนาะ หนักเลยเนาะ
อยู่ตายทั้งเป็นไม่รู้จะรักษายังไงแล้วค่ะ
ไปรักษามาทั่วแล้วใช่ไหม
ใช่หนูเห็นนอนดูแล้วหนูเห็นเฟซอาจารย์เด้งขึ้นมาวันนั้นนะคะหนูก็เห็นพอดีปาฏิหาริย์มันเด้งขึ้นมาบนเฟซนะคะ
อ๋อ โอเค ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง
มันมีอะไรกึกๆตรงกลางหลังอะค่ะ
อ่า มันมีอะไรเหมือนบุ๊บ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 อยู่ใช่ไหม ที่มันเจ็บมันเบาลงไหม
มันมันมันเหมือนลอยๆขึ้นขึ้นมาค่ะ
อ่า แล้วรู้สึกยังไงอีก
ก็เหมือนตัวมันจะเบาๆลงเลยค่ะ
ลองยกขาสิ ยกขายกแขนสิ ดีขึ้นไหม
เบาลงนิดนึงค่ะอาจารย์
โอ้ ไหนลองลงมาเดินสิ
มันเดินได้ค่ะแต่มันเหมือนไฟ
ถ่ายไหม เหมือนไฟช็อตใช่ไหม
หนักท้อง ใช่ค่ะ
เออ เหมือนไฟวิ่งทั้งตัวเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม หายใจเข้าลึกๆ หายใจเข้าลึก
ไม่ปฏิทิน
ๆ เบาลงแล้วใช่ไหม
เบา
อ่า ตัวเบา ตัวเบาเลยใช่ไหม
ค่ะโล่งขึ้นมาครึ่งหนึ่งค่ะ
อ่า โอ้ ดีขึ้นห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเนาะ
ค่ะ
โอ้ เยี่ยมมากเลย อันนี้ครั้งแรกเนาะ
ค่ะ
อ่า